ค่ะจะให้คุณผู้ชมนะคะไปติดตามเรื่องราวของตำรวจจิตอาสาอารมณ์ดีค่ะแล้วก็มีจิตอาสาที่ดีทีเดียวนะคะทุกวันหยุดวันอาทิตย์จะไปที่ถนนคนเดินค่ะไปเล่นดนตรีให้กับผู้คนที่ผ่านไปผ่านมานักท่องเที่ยวแล้วก็คนในชุมชนได้ฟังกันนะคะเพื่อที่จะนำรายได้ตรงนี้ค่ะไปให้กับโรงเรียนชราบาลวุฒิยาลัยแล้วก็ไปสอนวิชาชราโอเกะให้กับนักเรียนซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุจะได้มีความสุขแล้วก็สุขสนุกสนานไปกับเสียงเพลงนะคะดาบตำรวจกิติพัฒน์เสาคำค่ะผู้บังคับหมู่กลุ่มงานจราจรจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับศิลปินแดงแบนโจและราชันเชียงใหม่คาวบอยร่วมกันร้องเพลงในมินิคอนเสิร์ตงานเปิดการเรียนการสอนโรงเรียนชราบาลวุฒิวิทยาลัยค่ะซึ่งจัดขึ้นภายในห้องประชุมวัดพระธาตุดอยสะเก็ดอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชิงดอยคุณเฉลิมสารแปงก็บอกว่าครั้งแรกที่มีการเปิดสอนวิชาชราโอเกะในหลักสูตรเพราะดนตรีจะช่วยให้นักเรียนผู้สูงอายุมีจิตใจที่เบิกบานมีความสุขผ่อนคลายครั้งนี้เนี่ยได้ศิลปินที่เป็นตำรวจจิตอาสามาเล่นดนตรีให้แล้วก็มอบเงินบริจาคให้เพื่อเป็นทุนการเรียนการสอนด้วยค่ะ
อืม ครับ อา ครับ โรงเรียนชราบาลแห่งนี้นะครับเปิดการเรียนการสอนมานาน 4 ปีแล้ว เปิดรับนักเรียนที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป มีการเรียนการสอนด้านวิชาชีพและฟังพระเทศน์ในแต่ละสัปดาห์นะครับ แต่สัปดาห์นี้ได้เสริมความบันเทิงบ้าง เพราะจะช่วยในด้านดนตรีบำบัด ปีนี้เทศบาลตำบลเชิงดอยทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และบ้านพักคนชรา บ้านธรรมปกรณ์เชียงใหม่ นำข้อมูลไปศึกษาผลการดำเนินงานเพื่อให้ประชาชนรุ่นต่อไป ได้ไปศึกษาในการถ่ายทอดภูมิปัญญา และศึกษาว่าการให้ความสุขผู้สูงอายุจะช่วยให้ผู้สูงอายุมีอายุยืน และลดการเจ็บป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลได้ด้วยนะครับ
น่าสนใจทีเดียวนะคะทุกคนดูชื่นมื่นกันไปหมดเลยนะคะ
อ่า
ดนตรีนี่ช่วยทำให้ทุกคนนะคะได้มีความสุขมากจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยใดหรือแม้แต่ใครก็ตามนะคะ
ให้เป็น